โอเค ยังไง
เรามานั่ง เรามาชิมกาแฟนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ม่อนอิงดาว คาเฟ่นะคะ ร้านใหม่เนาะเรายังไม่เคยมา ด้านหลังก็จะเป็นแนวที่พักนะคะใครมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะ เรียกใช้บริการได้แล้วนะคะ 168 รถเช่าเชียงใหม่เที่ยวเชียงใหม่
นักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วนะ
นะคะ นักท่องเที่ยวมานะคะ เห็นนักท่องเที่ยวตลอดทางเลยนะคะ แต่ละจุด ร้านกาแฟบางร้านก็แต่ละร้านก็รถแน่นเนาะ รถเยอะ
มาช่วงนี้ได้ 50% กันทั้งนั้นเลยนะ เนาะ
ใช่ที่พักลดราคาเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงหลังโควิด แล้วก็ ช่วงนี้ก็จัดว่ามันเป็นหน้าโลเนาะมันยังไม่ถึงฤดูท่องเที่ยว ยังไม่ถึงหนาว ร้อนแดดมาแล้ว ไปดีกว่า หลบก่อนนะ ตัวขาวๆอยู่ ขึ้นมาวิวก็ยังสดชื่นเหมือนเดิม เราแวะมาชิมกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าอร่อยไหมนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่นี้กินกาแฟเป็นกิจวัตรเลย กินได้ทั้งวัน
ใครจะมารีวิวอะไรช่วงนี้รีบมานะคะ ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพอพ้นเดือน 7 8 9 นี้เริ่มมาละ เริ่มทยอยมาเยอะละนะคะ
ช่วงนี้ถ่ายรูปก็ยังสวยอยู่นะ
นี่นะคะ ความร้อนของเรานะคะ เบื้องหลังตากล้องนะคะ <laughs> เบื้องหลังตากล้อง เบื้องหลังคนขับรถนะคะ ร้อน
อากาศดีนะคะ
นะ
ร้อน
ร้อน เดี๋ยวไม่เห็นหน้า ร้อนมาก
ร้อนค่ะเลย
<laughs> แต่วิวสวย ชอบวิวสวยนะคะ
แต่ลมเย็นเนาะ
ลมเย็นค่ะ แต่อย่างเงี้ยดำดีนะคะ
อากาศเท่าไหร่เนี่ย ดูอุณหภูมิหน่อยสิ
อากาศอย่างเงี้ยโคตรดำเลย มาได้แล้วนะคะ ม่อนแจ่มมากันได้แล้ว เยอะๆเลยนะคะ ร้อน น้องแง่มาดิ
28
28 องศา แต่ถ้าไม่ยืนกลางแดดนะเหมือน40นะคะ เห็นไหมเดี๋ยวอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวจับให้
เห็นไหม
28 องศานะคะ ตอนนี้ เราขึ้นมาทำไมกัน
ฮะ
เราขึ้นมาทำไมกัน
เราว่างงาน
ใช่เหรอ เรามาทำการบ้านให้ลูกค้า
เรามา survey สถานที่ให้ลูกค้า
นะคะ เดี๋ยววันต้นเดือนนะต้นเดือนหน้านะคะ เราเริ่มที่จะ มีลูกค้าเช่ารถเช่าเราแล้วนะคะ
เจ็บไหมคะ
เราก็เลย ทำรีวิวนะคะ ว่าที่เป็นข่าวกันเรื่องม่อนแจ่มนะคะ ว่าโดนสั่งปิดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะคะ ลูกค้าก็จะกลัวว่าจะไม่มีที่พักเนาะ เราก็เลย มารีวิวมาดูสถานที่จริงขึ้นมาสำรวจม่อนแจ่มว่าเนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะคะ เรื่องที่พักคุณไม่ต้องกลัวนะคะ
ไม่หรอกก่อนหน้านี้มันปิดโควิดด้วยแหละใช่ไหมเออโควิดมันปิดอยู่แล้ว
แต่ก่อนโควิดก็จะมีข่าวที่ว่าโดนสั่งปิดม่อนแจ่มเนาะ
ใช
ม่อน่ต่างๆนะคะ ม่อนจริงๆแล้วก็คือ โรงแรม ม่อนจริงๆก็คือโรงแรม
ลาเต้กับชาเขียวใช่ไหมคะค่ะ
อันนี้คือ
ลาเต้ร้อนค่ะ
ลาเต้ร้อนนะคะ โอเคนะคะ เท่าที่คุณเห็นว่าคุณมาแล้วคุณไม่ต้องกลัวเรื่องที่พักคุณได้นอนแน่นอนนะคะ แค่คุณจองให้เรียบร้อย
อืม
เรามีหน้าที่พาคุณมาเที่ยว ส่งคุณจนถึงห้องนอนแล้วเราถึงจะกลับนะคะ นี่คือการบริการของทาง 168 รถเช่าเชียงใหม่หรือ VIP Lady Car นะคะนะ
คนขับแขนสั้นนะคะ โอเคใครอยากมาเที่ยวฝากด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวนะคะ โอเค
ใครอยากมาเที่ยวนะคะเชียงใหม่นะคะจองที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมดูรถด้วยนะคะก็ ฝากเราด้วยนะคะ168รถเช่าเชียงใหม่นะคะ หรือว่าเป็น VIP Lady Car นะคะก็เราดูแลเฉพาะลูกค้าผู้หญิงนะคะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไว้ติดตามกันอีกนะคะเดี๋ยวเราเจอสถานที่สวยๆเดี๋ยวเราแวะมารีวิวให้ดูอีกค่ะโอเคบ๊ายบาย